สวัสดีครับท่านผู้บริหารและพนักงานทุกท่านนะครับจากโครงการ ฟินดี Happy Life นะครับวันนี้เราพักเรื่องสินเชื่อที่อยู่อาศัยนะครับ กลับมาเรื่องของ การจ่ายหนี้บัตรเครดิตกันสักนิดหนึ่งนะครับ เรื่องของการจ่ายหนี้บัตรเครดิตถ้าเราจ่ายบัตรไม่ไหวนะครับในภาวะโควิดเราจะทำยังไงกันดีนะครับ ก็มีคำแนะนำมาจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับข้อหนึ่งครับ หยุดใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิต หรือเบิกถอนเงินด้วยบัตรเครดิตนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงที่จ่ายหนี้ไม่ไหวขอความกรุณาหยุดใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตไปก่อนนะครับ ข้อสองนะครับ จดหนี้บัตรทั้งหมดที่มีในบัตรเครดิตและทำดังต่อไปนี้นะครับ กรณีที่ท่านมีบัตรเครดิตหลายใบนะครับแล้วก็อัตราดอกเบี้ยแต่ละบัตร เท่ากันหมดเลยทุกใบนะครับ ให้นำนะครับยอดมาเรียงจากหนี้น้อยไปมากนะครับ ให้ทำการจ่ายหนี้บัตรที่มียอดหนี้น้อยก่อนนะครับ ด้วยจำนวนเงินที่มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ในทางกลับกันนะครับถ้าท่านมีบัตรหลายบัตรเครดิตแล้วก็แต่ละบัตรอัตราดอกเบี้ยไม่เท่ากันนะครับให้เริ่ม เรียงนะครับจากอัตราดอกเบี้ยมากไปหาน้อยนะครับ จากนั้นจ่ายหนี้บัตรเครดิตที่มีอัตราดอกเบี้ย มากที่สุดด้วยจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อลดอัตราดอกเบี้ย นะครับส่วนบัตรที่เหลือให้จ่ายอย่างน้อยเป็นยอดขั้นต่ำไปก่อนนะครับ อย่าหยุดจ่ายหนี้บัตรเครดิตเพราะการหยุดจ่ายหนี้จะเพิ่มขึ้นแล้วก็เสียประวัติเครดิตด้วยนะครับข้อสามเจรจากับเจ้าหนี้เพื่อขอปรับโครงสร้างหนี้ในแบบที่เราจ่ายไหวเช่น รวมหนี้กับหนี้บ้านหรือเปลี่ยนประเภทหนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาด้วยเนื้อหา สั้นๆนะครับเกี่ยวกับกรณีที่ท่านมีหนี้บัตรเครดิตแล้วก็จ่ายไม่ไหวจะทำอย่างไรให้ลองตามสเต็ปที่เราแนะนำในวันนี้นะครับแล้วก็คอยติดตามนะครับเราจะมีการมอบรางวัล ในกิจกรรมฟินดียี่เป็งรำลึกสหพานิชในเร็ววันนี้แล้วนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการจัดซื้อของรางวัลนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันพรุ่งนี้ครับ